ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ทำการตวงแป้งขนมปัง สองร้อย กรัมค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ ทำการตวงแป้งสาลี หกสิบ กรัมค่ะ ขั้นตอนที่สาม ทำการตวงน้ำมัน สิบห้า กรัมค่ะ ขั้นตอนที่สี่ ทำการตวงยีสต์ สิบ กรัมค่ะ ขั้นตอนที่ห้า ทำการตวงน้ำตาล ยี่สิบ กรัมค่ะ ขั้นตอนที่หก ทำการตวงน้ำอุ่น หนึ่งร้อยหกสิบ กรัมค่ะ จากนั้นนำยีสต์ น้ำตาล และน้ำอุ่น นำมาผสมและคนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นพักทิ้งไว้ให้ยีสต์โตประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ จากนั้นเรามาหั่นไส้กรอกเพื่อวางบนหน้าพิซซ่ากันเลยค่ะ หลังจากที่ยีสต์โตเต็มที่แล้ว เราจะนำยีสต์และแป้งมาเทลงโถในโถตีแป้ง เพื่อตีแป้งให้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ เรามาตีส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ หลังจากที่ตีแป้งเข้ากันเรียบร้อยแล้ว พักตัวแป้งไว้ประมาณ สาม นาทีค่ะ ให้แป้งเซตตัว เรามาเตรียมทาเนยลงบนถาดได้เลยค่ะ พอแป้งเซตตัวแล้ว เราทำการนวดแป้งได้เลยค่ะ หลังจากที่นวดแป้งเสร็จแล้วเรามาตวงแป้งประมาณ สามสิบ กรัมค่ะ แล้วนวดแป้งให้เป็นแผ่นกลมนำวางลงบนแผ่นฟอยล์ที่เตรียมไว้ค่ะ จากนั้นทาซอสพิซซ่าลงบนแผ่นแป้งได้เลยค่ะ จากนั้นนำไส้กรอกที่หั่นเตรียมไว้นำมาวางลงบนแผ่นแป้งได้เลยค่ะ จากนั้นทำการราดซอสมะเขือเทศ ซอสมายองเนส และทำการโรยผงออริกาโน่ได้เลยค่ะ จากนั้นพักตัวแป้งไว้ประมาณ สิบ นาทีค่ะ ให้แป้งขึ้นฟู และนำพิซซ่าไปอบในเตาอบด้วยไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ และคอยเอาออกมาดูเรื่อยๆค่ะ นี่คือหน้าตาพิซซ่าหลังจากที่เราอบเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนำพิซซ่าลงมาแพ็คใส่กล่องได้เลยค่ะ